สู่รายการของเรานะครับ วันวานยังหวานอยู่นะช่วงนี้เราพักงานวัดกันไว้ก่อนนะครับมาคุยกับพระนางของละครเรื่องนี้นะครับกุหลาบร้ายของนายตะวันนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
คุณกันนี่ต้องถือว่าเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกเนาะ
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องแรกก็มาประกบนางเอกพันล้านเลยต้องบอกอย่างนั้นนี่ต้องถือว่าเป็นนางเอกพันล้านนะเพราะว่า
ใช่
ฮะพี่มาก
พี่มากพระโขนง
พี่มากพระโขนง
เขาต้องถือว่ารายได้เป็นพันเลย
เป็นพันล้าน
ใช่ครับใช่ครับ
เก่งไหมฮะ
ถามว่าเกรงไหมจริงไม่เกรงครับแต่ว่าชื่นชอบน้องเขาอยู่แล้วคุณแม่ชอบน้องใหม่มากเพราะว่าดูพี่มากที่เคยเล่าให้ฟังไปดูสองรอบแล้วน้องคนนี้สวยจัง
อืม ฮะ
เหรอ
เลย
อืม
สวยจังเลยครับผมบอกเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเล่นด้วยกันเขาบอกเอ้ยจริงเหรอดูนี่ตัวจริงสวยไหมอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
แม่ผมจะชอบแนวลูกครึ่ง อะไรประมาณนี้
สวย
เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก
ครับ
ลุ้นไหมมีลุ้นไหม
ถ้าถามกันจริงๆแล้วนะครับผมเฉยๆอันนี้ตอบตรงๆเลยเพราะผมรู้สึกว่าคือเล่นบทไหนมันก็ต้องเล่นได้ครับ
อืมฮะ อ๋อคือเราถือว่าเป็นการแสดง
ใช่ครับแต่เพียงแต่ว่าอีกหนึ่งแง่มุมคือว่ามันแปลว่าผู้ใหญ่ไว้วางใจว่าเราต้องทำได้เลยครับ
อืม อืม
มันก็เลยกดดันนิดหน่อยว่าเขาจะรับได้ไหมในสิ่งที่เราพลิกบทบาทในการเล่นเพราะส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะเล่นร้ายเล่น inner เล่นดราม่าจัดๆมาตลอดเลยนี่เป็นละคร
ฮะ ฮะ อืม
comedy เรื่องแรกของกันเลย
feedback ละครเป็นไงบ้างครับพอออกไปแล้ว
ดีเนาะคือเราสองคนชื่นใจครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะออกมายังไงอย่างที่บอกกันคือ
นี่
comedy เนี่ยปราบเซียนเลยดราม่าที่ว่าเล่นกันเก่งๆพอมาเจอ
อืม
comedy เนี่ยจังหวะตายกันหมด
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนแรกผมกับน้องใหม่ก็
อืม
ไม่สนิทกันด้วยแรกๆเฮ้ย
อืม
ยังไงวะอะไรเงี้ยเรายังไม่ค่อยกล้าเล่นกันเท่าไหร่และพอเป็น comedy เรามีตัวลายล้อมเยอะแยะไปหมดเราหาจังหวะของเราไม่เจอหา character เราจับได้ไม่ชัดเจนนะครับก็
อืม อืม
อืม
เลยลุ้นว่า มันจะออกมาดีไหมเนี่ย
อืม
อืม
นะครับแต่พอ feedback กลับมาณตอนนี้
ดีสิ
ชื่นใจครับยิ้มคือตอบได้คำเดียวว่ายิ้มโอ
อืม
อ่ะสนุกอ่ะเอาเป็นว่าเราก็ดูอ่ะ
เค
ฮะ
ก็จริงๆ
จริงเหรอจริงเหรอ
ขำสนุก
ขอบคุณครับ
ครับ
เฮฮาแล้วใหม่ล่ะคะมาเล่นเรื่องนี้
ครับ
comedy เรื่องแรก
ค่ะ
เป็นไงบ้างเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ ปกติก็จะเล่นคล้ายๆพี่กันค่ะก็จะเล่นดราม่าค่ะ
ครับดราม่า
แต่ว่าเรื่องนี้ใหม่แบบเครียดมาก
อืม
เพราะว่า โดนพี่ปาค่ะผู้กำกับของ Polyplus เหมือนกันก็จะบอกว่าเฮ้ยยากน้องใหม่ยาก
เออ ครับ
อ๋อคือว่าเขาขู่เรา
ยากกว่าเยอะ ใช่แต่มันก็ยากจริงๆนะคะพี่อ้อมมันคือมันค่อนข้างจะเร็วในจังหวะของการแสดงแล้ว
ค่ะ
ปึ้งปัง
ก็ ใช้พลังเยอะมาก
ต้องรู้จักจังหวะเนาะ
ใช่แล้วก็ได้คุยกับทางคุณนิกคุณนิกก็บอกว่าจะมีประโยคเด็ดนะ คืออย่าทำให้รถจี๊ดนะคะ
อืม
ประโยคเนี้ยแล้วเราก็โหมันก็ต้องมีท่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยก่อนที่จะถ่ายเนี่ยก็มีการแบบเรียกเอาคุณครู
อืม อืม
ครูซอนนะคะเป็นครู
สอน acting
acting นะคะ
ค่ะ
มาคุยกันที่บ้านมาสอนมาทำความเข้าใจเรื่องตัวละครก่อนที่จะมาถ่ายจริง
อื
ค่ะ
อืมเห็นบอกไอ้ประโยคที่อย่าทำให้จี๊ดเลยเมื่อกี้ที่เราเล่นกันเนี่ยคือแบบว่าต้องมีท่าทางมีอะไรคิดกันดีไซน์กันเลยเหรอ
ม ฮิตนะฮิตนะ
ใช่ค่ะก็มันมีอยู่หลายท่าอยู่เหมือนกันค่ะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันแบบ
เออ
fix ท่านะคะ แต่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นก็จะจำเอาไว้แล้วก็อ๋อมันเกิดขึ้นด้วยธรรมชาติ
อืม อ่า
มีกี่ท่าแล้วก็จะเลือกเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
เราก็จะทำท่านั้นแหละ อ๋อ
คุณหนูถูกเลี้ยงมาอย่างนี้อะไรอย่างนู้นนี่นั่น
ทำไมถึงต้องคิดว่าดีไซน์ว่าเอ๊ะไอ้คำพูดประโยคนี้มันต้องแบบมีท่าทางมีอะไรที่แบบให้เกิดเป็น
คือเราอยากให้คนจำในเวลาแบบ
อืม
เพราะมันเป็น comedy ด้วยค่ะ
อืมอืม
ทุกคนเต็มอยู่แล้ว
อืมอืม
เราต้องแบบเราต้องมีสักนิดนึงของเราทุกคนเต็มมากค่ะจริงๆ
จัดเต็มเราต้องหาของเรา อ๋อ เออเออก็
อืม
มีทั้ง
จริงนะ
ปู่ทั้งสองคนนี่เราก็แบบ
อืม
โห
เข้าไปแทบจะเป็นแค่อากาศแล้วอะ
อันโนตเอาเป็ด
เป็นอากาศธาตุเลยครับคือถ้าเล่นไม่ดีนี่หายจากฉากไปเลย
จริงค่ะ แล้วพี่แจ๊ค
เออเออ
ครับ
ค่ะโหใช้เสียงข่มพวกเรา
ใช่ ใช่
อืม
แต่ละคนนะเราก็เลย
เออ
ครับ
ต้องมีอย่าให้
อย่าให้โรส
อย่าใช่อย่าทำให้รถ
จี๊สนะอย่าให้เราจี๊
เฮโรสจี
จี๊ส
สนะ
สนะ
ครับ
ไม่งั้นก็จะไม่
ใช่ค่ะ
แล้วด้วย character เขาด้วยมั้งแบบว่านะเนี่ยคุณหนูขี้วีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คุณหนุ่มขี้วีน แต่อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้คุณกันเนี่ยเล่นกระแส
ครับครับ
ครับ
บอกมาว่าคุณกันเล่นเป็นตัวเอง
อืม
ทั้งเรื่องชอบแกล้งนู่นแกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้จริงหรือเปล่าคะ
<laughs> ครับครับ จริงครับในเรื่องนี้ครับ
ยอมรับ
มีการเอา character ของตัวเองมาผสม
เหรอ
เคยคุยกับคุณนิดอรพันธ์เหมือนกันแล้วก็พี่
อืม
ค่ะ
โอบอกว่าเฮ้ยคุณเล่นดราม่ามาเยอะมากคือตอนนี้คนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
หมายถึงตัวเองอะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวเองจริงๆเป็นคนขี้เล่นนะเป็นคนชอบแกล้งคนอะไรครับเอามาใส่กับมันบ้างเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นคุณจะได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันสบายๆเพราะอย่างเรื่องอื่นมันกลายเป็นเหมือนว่าการไปเล่นโจทย์ยากมาก่อนนะครับพอเจอโจทย์ง่ายๆปั๊บงงคือวันแรกพูดตรงๆว่างงไม่รู้เล่นยังไง
อืม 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 ไปยังไงนะเล่นไม่
ใช่เพราะว่าปกติจะเล่นคิดตลอดเวลาเหมือนรับ react มาปั๊บให้คิดก่อนมันต้องอย่างนี้งี้
อืม อืม inner
ใช่เล่น inner ซะเยอะเลยเป็นคนเล่นลึก
อืม ค่ะ
อืม
แต่ตัวละครตัวเนี้ย เล่นเลยคือพูดอะไรคิดอย่างนั้นก็พูดเลย
อืม อืม
ใส่เลย
นะครับใช่
มันมีเรื่องมันมี
ม
character ที่บอกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยมันมีสองอย่างด้วยกัน
ครับ
ค่ะนั่นคืออะไรคะ
พูดเร็ว
ครับ
และ
เรื่องหนึ่งเขาเป็นคนพูดเร็ว
พูดเร็วจริงอันนี้เป็นคนพูด
พูดเร็วครับเป็น
พูดเร็ว
เร็วแต่พูดจารู้เรื่องนะอีกเรื่องหนึ่งอะไรคะ
คนพูดเร็ว
ปากจัดปากจัด
เหมือนตัวเอง
อันไหนอันไหนอันไหนคือตัวตนของคุณนะ
หลังจากมาอ
อันนี้ที่คุณว่าเนี่ยอันไหนคือตัวตนของคุณ
อกรายการของเราหลายที
ฮะ
อืม
เราก็คิดว่าน่าจะปากจัดนะ
เอาละครับขอบคุณครับผม
ใช้ได้เลยนะ
จริงๆทั้งสองอย่างแหละครับเอาจริงๆแล้วนะครับเป็นคนพูดเร็วเป็นคนพูดเร็วจริงๆส่วนเรื่องปากจัดเนี่ย
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วผมว่า
คุณอย่าพูดคุณอย่าออกตัวเขาปากจัดไหมครับน้องใหม่ว่าเขาเป็นคนปากจัดไหม
กัดไหม กัดเหน็บแนม
เป็นคนขี้กัดไหมเอางี้เป็นคนขี้กัดไหมหรือว่าไง
ที่กัด
โห
ละ
ปากจัดกับปากเสีย
เฮ้ยอย่าโอ้โหดิ
โอ้โหขี้กัดไหมขี้กัด
ค่ะ
ขี้กัดไหมคนนี้
ขี้กัดคนนู้นคนนี้ไหม
ก็ทางกองก็ที่หนึ่งอะค่ะ
กัดสิป๋าเมื่อกี้มารายการเรายังไงรู้ไหมพอดีจัดแสงไง
ทำไม
ฮะ
อืม
เขาบอกตอนนี้นักแสดงพร้อมแล้วนะตะกล้องพร้อมรอแสง
อ่
อืม
คือจริงๆแล้วผมสนิทกับทีมงานระดับหนึ่ง
า ถามทีมงานไหม
ว่าเขาสนิทกับเราหรือเปล่าขอบคุณ
นี่ไง
ถามก่อนไหม
ผมสนิททีมงานน้องใหม่บอกว่า
ถามเขาก่อนไหม
ถามทีมงานเขาก่อนไหม
ว่าเขาอยากสนิทไหม ไม่จริงแล้วคือร่วมงานกันมาระยะหนึ่งครับจนแบบกล้าเล่นกล้าพูดกล้าคุยกินข้าวด้วยกันเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นการทำงานอย่างหนึ่งด้วยนะพอเราสนิทกับทุกๆคนปั๊บการทำงานมันจะง่ายขึ้นมีอะไรเราจะ
ใช่
แซวไป
พูดจะคุยกันอะไรครับ
ไฟ ก็จะมาจัดที่หน้าเราเยอะ
ใช่ ไม่ต้องสังเกตได้ว่าหน้าผมใสมาก
เราก็จะสวย ถูกต้อง
อะไรประมาณนี้ครับ
แบบนี้ ปากจัดละ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ราศีพระเอกนางเอกจับทั้งคู่
ฮะ
น่ารักมาก
มาวันๆเราก็ต้องย้อนวันวานกันหน่อยเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอารูปตอนสมัยเด็กๆมาดูกัน
แหมมันต้องมีแหละมันต้องมีแหละ มันต้องหวาน
อุ๊ย
คือจริง
หวาน
ไหนอ่ะไอ้
ยังหวานอยู่
ๆอุ้ยแสดงว่าแอบเห็นเล็กๆ
นี่เลยดิ
ไหนน้องใหม่ใช่ไหม
ต้องบอกว่าจริงๆนะน้องใหม่นี่ตอนนี้เห็นหน้าตา
ชอบใหม่มานานมาก
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะยิ้มแย้มแจ่มใสตอนเด็กๆเนี่ยเธอเป็นคนหน้าบึ้งมาก
เป็นไงคะ จริงเหรอไม่เชื่อ
จริงๆ
เป็นคนจริงจัง
อย่างใหม่เนี่ยเหรอ
จริงๆเป็นคน แล้วปากเนี่ยจะใหญ่กว่าอวัยวะอื่น
ไหนมาดูซิจริงหรือเปล่า
ดู
นี่เอารูปป๋ามาก็อย่ามาบอกเป็น
ใช่ไหม
ไม่เคยให้ใครนะรูปเนี้ย
นี่ป๋าใช่ไหมป๋ากิ๊ก
เอ้ยน่า
ฮะ
ป๋า
รักดีอ่ะ
ป๋าอะไรนี่รูปเขาเลย
บ้าไม่จริง
ใช่ไหมรูปหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ารัก
ไม่ใช
ทำไมมันเครียดเค่รียดอะไร
นี้
ไม่เชื่อ
ลูกเครียดอะไรเนี่ย
ตอนเด็กๆหนูชอบทำปากอย่างนี้ทำท่าอย่างนี้ถ่ายรูป
ดูไม่เหมือนอะไรใช่ไหมเห็นไหมดูไม่เหมือนเลย
ไม่ใช่เลยอ่ะ
อันนี้ประมาณกี่ขวบ
ไม่
ขวบกว่าแหละ
สองขวบเลยนะขวบ
โอ้จำไม่ได้
ขวบกว่าสอง
กว่าสองขวบนะ
หรอก
ขวบโอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่พอสัก 3-4 ขวบนี่น่าทะเลนมากเป็นเด็กที่น่าทะเลนมาก
จริงเหรอไหน
แล้วก็ ใส่ชุดทูพีซถ่ายรูป
จริง
นี่ไม่เคยออกอากาศที่ไหนนะ
ไหนมาดู
ทูพีซเลยอันนี้
เอ้ยเรื่องนี้น่ารักเออเรื่องนี้น่ารัก
น่ารักมาก
เป็นเด็กที่
ฝรั่งฝรั่งเลยผมว่า
เนาะ
จากเด็กคนนี้โตขึ้นมาเป็นเด็ก
รูปนี้เป็นคนละคนเลย
ผมอยากจะบอกว่าแม่เอาไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า
จริงๆนะแต่เขามีคิ้วโครงนิดนึง
เอ้ยแต่ดูรู้นะ
แต่คิ้วมาแต่เด็ก
ด้วยรูปหน้าไม่ด้วยรูปหน้านี่ทำหน้าอย่างนี้ไงพอโตขึ้นไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้ว
เปลี่ยนบ้าง
ก็เลยทำหน้า
อันนี้ทำหน้าเป็น
ขออีกสักครั้งขออีกสักครั้ง
ทำปากหมู
เอาสิขออีกสักครั้งสิเท้าเอวสิเท้าเอว
ปากหมูปากหมู น่ารักอ่ะโอ้โหพ่อแม่หลงตายเลย
เออดูนี้น่ารัก
นะ หน้าเขาโอเค
น่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักแต่นี่น้องใหม่ไง
ทำไมอะคะ
นี่น้องใหม่ไงเขาโอเคก
แล้วมีคุณกันไหม็
สวยมี
อุ้ยอยากเห็นของพี่กัน
การนี้จำไม่ได้จำไม่ได้ไปหาโอ้โห
ไม่จริงอ่ะกันหล่อขนาดนี้
เด็กผมอ้วน อ้วนกลม
นะ
ขอเชิญพบกับเฮียเสงนะครับเฮียเสง
ป๋า เอารูปใครมาอีกแล้ว
อันนี้รูปเขาเลยนี่กัน
เอารูปตัวเองมาอีกแล้ว
โพสท่าแข่งกันปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมลูกนี้
ขาเขิบ
นี่ไปขอแม่ผมมาเนี่ย
จะมันยังไม่ยาวไหมล่ะฮะ
ถ้าเป็นลักษณะนี้โตขึ้นมาน่าจะเป็นปากกิ๊ก
อันครับ
วี่แววเด็กคนนั้นได้ปรากฏออกมาเขาเฮียเสง
เฮียเสง
กลายเป็นเฮียหมูทันที เอาใหม่เอาใหม่งงเอาใหม่งงใหม่งงเด็กคนนี้ตอนเด็กๆไม่น่ารักโตขึ้นน่ารัก
น่ารัก
เด็กคนนี้
เฮ้ยทำไมมีอ่ะ
ตอนเด็กๆน่ารักโตขึ้นไอ้ยะ
เฮ้ยทำไมมีอ่ะ
อาเตอร์
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะเด็กอ้วนครับเป็นเด็กอ้วนมาก
ครับ
อ้วนจริง
อันเนี้ย
ถ้าเรื่องสมุนไพรปรึกษาผมไว้ใจผม
หมอเสง
<laughs> อันนี้ป .5 หรือป .6 ได้มาเนี่ย
ถ้าเรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
ลูกหมอเสง
ลูกหมอเสง
ได้นะ
หมอเสง
เออป .5 ป
ป .5 10 ขวบ11
.6 ประมาณนั้นนะครับ
ขวบ 12 ขวบไม่เกิน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ทุกวันนี้เห็นบอกคุณพ่อคุณแม่เรียกว่าอะไร
พ่อแม่เรียกผมไอ้อ้วนอยู่เลยคือติดตั้งแต่เด็กปัจจุบันก็เรียกอ้วนอ้วนอะไรเงี้ยครับ
บ้า พ่อแม่เรียกอ้วนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แล้ว
ใช่
อะไรเป็นแรงบันดาลใจคุณถึงได้ ไปลดตอนไหนไปลด
อุ้ย
ไม่ได้
ตอน
ช่วง
ลดครับจริงๆไม่ได้ตั้งใจลดคือเมื่อก่อนเป็นนักกีฬา
อ๋อไม่ได้ลดเลย อ๋อเล่นกีฬาเพราะ
มันก็เลย
ป๋าดู
ว่าตัวสูงใหญ่
ช่วงคอ
เป็นเหนียงเลยอ่ะเป็นอย่างนี้
ไหน
เป็นป้องเลยนะนั่นน่ะ
เลยอ่ะ เฮ้ยเป็นอย่างนี้เลยใช่
อุ้ยตายแล้วเป็นป้องเลยนะตัวต้องใหญ่มากเลยนะเนี่ยนี่มีแค่หน้า
ใช่ใช่
เฮ้ย
โอ้โห
จะบอกว่านี่จะบอกว่าตอนป๋าอายุก็ดูประมาณนี้เหมือนกันนะ
ตัวเบอเริ่มเลยครับ
ไม่อันนี้คือเป็นหนอกคอปัก
ใช่
ก็ถูกแล้วไงเนี่ยตอนป๋าอายุเท่านี้ป๋าก็ประมาณนี้
เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลย
เหรอ
ทำไมพอป๋าโตขึ้นมันไม่เป็นอย่างนั้นวะ
<laughs>
อ๋อเล่นกีฬา
ไม่ได้เล่นกีฬาไง
เล่นกีฬาครับเล่นกีฬา
เล่นกีฬาเล่นกีฬาเลย
เล่นอะไรคะเล่นอะไร
เมื่อก่อนเล่นบาสครับเป็นนักกีฬาโรงเรียน
แล้วก็เลยสูงเหรอ
ใช่ก็เลยสูงแล้วก็ผอมไปเลย
สูงที่สำคัญผอมช่วยได้
อ่ะอันนั้นก็เป็นรูปวัยเด็กของทั้งคู่นะคะป๋าที่นี่มาเรื่องละครค่ะ
ครับ ฮะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าในละครเนี่ยมันมีฉากอยู่ฉากหนึ่งค่ะเป็นฉากตุ๊กแก
ทำไม
ฉากนั้นบอกว่าน้องใหม่ต้องเข้าฉากกับตุ๊กแกร้องไห้เลยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉากนั้น
เออ